กนี้ หลวงพี่อย่าด่วนลืม หลวงพี่เอ๋ย ยามฝนตกฟ้าครึ้ม ให้เจ้าตืมคะนึงหา เนเด้อ หยาดน้ำตาที่ไหลริน ฝากแม่ธรณีไว้ ด้วยหัวใจอันแสนเศร้า เหงาในสวงขอเป็นห่วง เกิดศาสตร์ไม่สิขอควง ชาติหน้ามีแท้แท้ ของูคงเป็นคู่เคียง หากสุดใจ บอกให้เกียง หักสุดใจบอกให้เกียง หักเต็มเปี่ยมในดวงจิต สิตายเหมือนตา คิด ห่วงคะนิ่งบ่หลับใด น้องลาไปก่อนเด้อจ้า หลวงพี่เลวัตตะขา วันนี้ น้องลา ก่อน ติ๊กตอกวาทศิลป์ ลมหายใจหวย อ่อน กรรมจร เกือบบ่เต้น สาแล้วหลวงพี่เอ๋ย เออ ในยาม นี้ สิให้น้ำเดมักคักอืมสาวลีลาวดีเราใกล้จิตใจขาดแล้วหลวงพี่กับมาหอดพอดี อืมมาหอดแล้วก็ทั้งเบาทั้งไห้ทั้งใจสิขาดกับปานนั้นแต่ว่าบ่ทันได้ใจขาดเด้พี่น้อง <laughs> ขาดขันสิแตกแล้ว เลวตาเบิ่งแล้วโอ้กะสั้นควันหาย เธอสิตายจริงๆจากเราจังใดนี้ คิดเห็นคุณความดี ที่เธอมีกับอาย ในปางหลัง ครั้งอดีตก็ยังนึกภาพใดปางนั้นหากบ่ลืม ซึมและเสิร์ตกประมาละอาจิต ยืนห้วยงงพะวงคิดห่วงลาวดีน้อง เราก็บ่ฮู้จักความสิเฮ็ดละเนาะอืมบัดมาเห็นแล้วล่ะโอ้ยผู้สาวละไกลสิใจขาดแล้วเบิดคำสิว่าเรา